สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมนุก BoxzaRacing และวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆ ไปทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าที่ถือว่าฮอตมากๆในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าฮอตมากๆ เพราะว่าเป็นยี่ห้อน้องใหม่ที่ยังไม่มีรถคันจริงให้ test drive เลย แต่สามารถกวาดยอดจองติด top สิบ ไปได้ถึง สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คัน ซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับค่ายน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย ส่วนจะเป็นรถยนต์ยี่ห้อไหนรุ่นอะไรตามไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า CHANGAN Deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับซึ่งเป็นรถที่เราจะมาทดสอบในวันนี้ ซึ่งในวันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดระยอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้นะครับจะให้ความสะดวกสบายในระดับไหน การเดินทางระยะไกลจะเป็นยังไง เครื่องยนต์จะแรงไหมนั่งนานๆจะเมื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ร้านอาหารที่พัทยาครับผม
อ๋อร้านอาหารที่ที่พัทยา
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
ระยะเวลากี่กิโลครับนี่
ระยะเวลาการเดินทางนะครับ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเนี่ย
อันนี้อันนี้รวมทั้งทริป
ไม่ครับ เฉพาะไปร้านอาหารคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ แต่ว่าถ้าเป็นการขับขี่แบบ BoxzaRacing แล้วน่าจะประมาณ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ
ครับผม ครับแล้วตอนนี้ความพร้อมของรถกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ความพร้อมของรถตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับผมแบตทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ทำความคุ้นเคยกับตัวรถไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ก็บอกอะไรนะทำความคุ้นใจ
เขาบอกทำความคุ้นเคยครับ ถ้าผมจะดึงรถสลาล่มนี้เขาน่าจะตกใจนะครับ
จะ ลงล่าง นะครับ เราจะใช้ยกระดับ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อ ใช้ Navigator ครับผม
อืมอะไรนะครับเน็ตไม่มีครับ
นี่ครับโถมโถระดับนี้แล้ว
อ๋อโอเค เราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกี่นาที
หนึ่งชั่วโมงกับอีกเก้านาทีครับผม
หนึ่งชั่วโมงกับอีกเก้านาที
เดินทางไปร้านอาหารเออดีบาร์เบอรี่ที่พัทยาครับผม
ครับผม ด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แปดสิบกิโลเมตรต่อสองชั่วโมงครับ
ครับผม การเดินทางครับจากกรุงเทพ ไประยองศรีธรรมราชครับ
ตอนนี้เราจะอยู่บนบูรพาวิถีแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่พัทยานะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราขับมาได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นรถที่เซ็ตช่วงล่างมาได้ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็หนึบนะครับผมแน่นอนว่าด้วยช่วงล่างที่เซ็ตมาแบบสปอร์ตนะครับทำให้มีความมั่นใจเป็นอย่างมากในการขับขี่ที่ความเร็วสูงแล้วมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเลนลองดูนะครับตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีการโยกเลนกระทันหัน ซึ่งก็ถือว่ามีความกระชับอย่างเป็นอย่างดีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะลองโยกดูอีกทีนะครับ นะครับก็ ตัว lane keep นะครับก็จะคอยดึงเราให้อยู่ในเลนทำให้การ control รถก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ทีนี้มันมีเขาเรียกว่า Google Map ในตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นระบบ Navigator ติดรถ
เอออ่า
ที่นำทางได้ดีครับ มีการบอกข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วที่ใช้อยู่ แล้วก็ความเร็วกฎหมายกำหนดของถนนเส้นนี้นะครับผม ก็ถือว่าบอกได้ครบครัน ถือว่าเป็น Navigator ที่ค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวครับผม และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่โรงแรมอักษรที่จังหวัดระยองกันแล้วนะครับผมซึ่งเป็นโรงแรมที่ติดทะเลมองออกไปนี่เห็นทะเลสวยงามกันเลยทีเดียวนะก็ถือว่า เป็นโรงแรมที่มีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า หลังจากที่วันนี้นะครับเราได้สัมผัสเจ้า CHANGAN Deepal L ศูนย์ เจ็ด กันมาทั้งวันแล้วเนี่ย เจอทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในย่านความเร็วสูงบนทางไฮเวย์ หรือแม้แต่การขับขี่บนเส้นทางที่ขรุขระ หรือเจอการจราจรที่ติดขัด ซึ่งก็ถือว่าเจ้า Deepal L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ โดยสมรรถนะตัวรถที่ค่อนข้าง setting ออกมาได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวผมเองก็ปรับในโหมดสบายที่ทางรถ setting มาให้ พวงมาลัยก็มีความเบาแล้วก็นุ่มนวล ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่าเจ้า CHANGAN Deepal L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเป็นรถที่ตอบสนองได้ค่อนข้างดีในทุกสภาพการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในตัวเมืองที่มีสภาพการจราจรที่ค่อนข้างติดขัด หรือแม้แต่การที่จะต้องใช้สมรรถนะของรถในการหักหลบสิ่งกีดขวาง หรือเส้นทางที่ขรุขระในการเดินทางระหว่างตัวเมืองนะครับ เจ้า Deepal ก็สามารถทำได้ดีมากเลยนะครับ
Sometimes love is a river running strong, moving like a wave through a rocky riverbed.
โอเคครับและตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ โดยในวันนี้เราไม่ได้เดินทางกลับด้วยรถคันเดิมนะครับ แต่ว่าทาง Changan ให้เราได้ทดลองขับเจ้า Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับ ซึ่งแตกต่างจากคันเมื่อวานก็คือ คันนี้จะเป็นรถในสไตล์ของ เอส ยู วี Premium นะครับผม ส่วน feeling การขับขี่จะเป็นยังไง จะแตกต่างจากเจ้าตัว L ศูนย์ เจ็ด ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ ไปครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้สัมผัสเจ้า CHANGAN Deepal ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ทั้ง เอส ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ L ศูนย์ เจ็ด มานะ เป็นเวลา สอง วันเต็มเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าทั้ง สอง รุ่นนะครับ ในส่วนของ character มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผม ก็ตามลักษณะของตัวถังรถเลยก็คือเจ้า L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยก็จะมีความสปอร์ตมากกว่าด้วยลักษณะรูปร่างของตัวถังที่เป็น Fastback ภายในก็จะมีความสปอร์ตมากกว่านะครับผม ในขณะที่เจ้า เอส ศูนย์ เจ็ด ที่ผมขับอยู่ในขณะนี้นะครับ ด้วยความที่รูปทรงตัวถังเป็น เอส ยู วี เนี่ย การเซ็ตช่วงล่างก็จะค่อนข้างนุ่มนวลกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับสำหรับตัวผม แล้วก็ในครับลักษณะภายในก็จะมีความหรูหรามากกว่า เพราะว่าจะมีคอนเซปต์เป็นเหมือนอ่าเรือยอชต์นะครับ ให้ลักษณะของความหรูหรา เป็นรถที่ดีครับผม สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมในชีวิตประจำวันเลย สุดท้ายแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปทดลองขับดูนะครับ กับเจ้า CHANGAN Deepal ทั้งสองรุ่น ส่วนจะชอบแบบไหนก็ต้องลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็สุดท้ายแล้วก็อยากจะขอให้ช่วยติดตามช่อง BoxzaRacing ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook ครับผม และคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทดสอบรถรุ่นไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนุก BoxzaRacing ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ